สวัสดีค่ะทุกคนไม่รู้จะเซอร์ไพรส์กับอะไรก่อนดีแหมอ้ายค่ะกิจกรรมทำได้ดีมากๆเลยฝ่าซีคุ้มกับข้าวแม่ ไม่น่าละแต่ละวันฉันรู้สึกว่าฉันอร่อยมากๆเลยเนาะมีแต่ขี้ดินแต่นี่คือเออจิตสัมผัสกุ้งยังไม่ได้ทันเลยต้มลงมาร้องเงี้ยวเงี้ยวแล้ว คือเออชอบกินกุ้งมากๆเลยนะเขาก็จะร้องแบบนี้แหละไม่แพ้ทางเขาเลยนอกจากกุ้ง อันนี้ต้มแล้วก็แยกไปให้สองตัวกะว่าให้กินสองตัวต่อหนึ่งตัวปรากฏว่าไปไปมาๆเจ้าเสี่ยวไปกับเจ้าเสี่ยวเออได้กินคนละตัวที่เหลือไม่ได้กินคือนางอ่ะต้องได้กินเดี๋ยวนั้นเลยก็ท่านี้มันไม่มีถ้วยไงสภาพมันก็จะทุลักทุเลนะไปวางกับพื้นไม่เป็นไรหรอกถือว่าธรรมชาติจากดินขึ้นมาอืมกินเสร็จแล้วนอนอร่อยมากเลยไม่รู้รำคาญอะไรกันวันก่อนนอนปิดจมูกวันนี้นอนปิดหูก็ไม่ได้บ่นเยอะขนาดนั้นแต่ปะล่ะโอ้ยฟังไม่ฟังกันเลยอะไรดูสภาพเดี๋ยวเสี่ยวฟูนอนซ้อนเหลือเกินไม่เห็นนะตอนแรกเกือบแมนเหยียบคือมันก็ดีอยู่ที่นอนหลบให้ขนาดนี้แต่บางทีเราไม่เห็นไงเวลาเราเหยียดตัวนะนี่ก็ทีบแรงซะด้วยสิแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทีบและนี่คือหน้าตาแมวที่กินข้าวเสร็จแล้วไก่เนี่ยหน้าตาแบบ enjoy นี่แมวฉัน enjoy หน้า enjoy แบบนี้แหละคิดแต่เออที่สะสมมาทั้งวันช่วยเสี่ยวไปไม่มีเออนี่คือเจ้าเสี่ยวฟูเสี่ยวฟูนั่งลงหน่อยนะพี่ขอเล่นกับฟูหน่อยนะเพราะว่าไม่มีคลิปแล้วแมวเวอร์ซันดีดพร้อมดีดจากตัวเราตลอดเวลาแต่วันนี้เราจะมาแปลงโฉมให้เขาเป็นคุณตำรวจตำรวจแมวนี่เขามีภารกิจต้องออกไปตามหาเจ้ามัวเดี๋ยวขอแต่งตัวให้มันเต็มยศคนอื่นมองมาจะได้รู้ว่านี่คือตำรวจแมวใส่หมวกและทรงเท่มากเลยมาใส่เสื้อต่อนะยืนดีๆสิยืนดีๆก่อนนี่ฉันจะใส่เสื้อให้เธอนี่ใส่แล้วตัดภาพมาที่ต้นนี้เฮ้ยฟูใต้พื้นมีผู้ร้ายหรอทำไมจ้องมองขนาดนั้นให้มองข้างบนนู่นเฮ้ยไปไปมาเห็นไหมตำรวจได้พ้นนะเนี่ยเจอแล้วเจ้ามวยหัวละโอเคเจอแล้วสบายใจเพราะว่าเออเขาก็วนเวียนอยู่แถวนี้ได้ไม่ไปไหนเนาะได้มีโอกาสหยอกย้อกันบ้างคือแมวที่บ้านพร้อมพุ่งมากเลยไม่รู้จะพูดกอกหูแมวสิตัวตัวยังไงดีว่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาพูดได้ตัวนึงก็เหลืออีกตัวนึงคือแมวที่บ้านเราเป็นพวกไม่เอาสังคมไม่เอาหาเหวอะไรเลยเพื่อนเพื่อนก็อยากจะไม่มีเลยนะทุกคนแมวที่บ้านเวลาเจอแมวไม่มา วิ่งไล่ใส่ยับไม่สนแมวไข่ด้วยและมีแมวตัวเดียวที่เขากับบ้านเราได้นั่นก็คือเจ้าชาเย็นท่านประธานความจำเสื่อมจะหวังว่าถ้าเขาจำได้แล้วเขาจะไม่ลืมบุญคุณนะอืมเพราะว่าท่านประธานเป็นคนรวยมากๆเลยแมวปฏิเสธเสื้อผ้ายังไม่พอแมวปฏิเสธกองอีกหันไปด้านที่หันมาก่อนนี่อ่ะอย่าเพิ่งหันไปไหนนะคุณผู้ชมดูนะคุณตำรวจหน่อยตะเบะเฮเฮฮะฮะฮะเฮเฮ โอ้ยหันนี้อีกแล้วอย่าเพิ่งไปนี่หันมาหันมาทางนี้ตั้งแต่ใส่สุดตำรวจก็ไม่เคยมองสูงอีกเลยพอถอดสุดแล้วส่งพลังมากล่าสุดสิมาตีกันเองร้องมอง พร้อมสู้นะสายตาพิฆาตมองตาขว้างจ้ะนี่เอ้ยมาเจอเจ้าเที่ยวเออที่แม่ขยันนอนไม่ไปไหนเลยก็เลยขยันโยกไงหลังจากกินจุ้งไปเมื่อวานนี้แล้วมันจื้นใจเนาะก็คือมีพฤติกรรมที่ออดอ้อนดีส่วนเจ้าเที่ยวไปก็เช่นกันผลพลอยได้ไป ตัดจบไปแบบงงๆและเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะส่วนวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ bye bye เออ